สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ ดื่มกาแฟยามเช้าก่อนไปทำงานนะครับ ต้นชมพู่กำลังออกดอกนะครับเพื่อนๆ มีฝูงผึ้ง อยู่ตลอดทั้งวันนะครับช่วงกำลังออกดอกช่วงนี้มาดูที่พื้นนะครับพื้นดิน ร่วงเต็มเลย <laughs> เห็นขาวๆนี่ดอกชมพู่ของนั้นนะครับ กีบอะไรเขาเรียกอะไรเกสรชมพู่นะครับร่วงเต็มพื้นเลย อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับเพื่อนๆอากาศเริ่มเย็นแล้ว เห็นชัดไหมก็สวยดีอยู่นะ มาถ่ายอยู่นี่2 วันแล้วเนี่ย <laughs> ก็สวยดีอยู่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้น้องหมาเราหายไปนะครับ <laughs> น่าจะไปกับคุณพ่อนะครับน่าจะไปแต่เช้าไม่เห็นสักตัวเลย แสงแดดยามเช้าครับ <laughs> เนาะอันนี้กล้องหน้าก็ไม่เท่าไหร่ถ้ากล้องหลังมันจะ แสงมันจะกระจาย นะครับ เลาะหาดอกไม้ข้างทางกันนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศ ยามเช้าหน้าบ้านนะครับ เห็นต้นไม้แล้วก็สดชื่นนะครับสดชื่น แสงแดด เต็มเต็ม <laughs> อันนี้แดดค่อนข้างเยอะ นะครับปกติไม่ค่อยมี บรรยากาศยามเช้าหน้า บ้านนะครับรอบๆบ้านอันนี้คือต้น มะตูมนะครับนี่มีลูกด้วย มีลูกด้วยนะครับมะตูมไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวนะ เมื่อกี้หาดอก หญ้าข้างทาง ไม่เจอ อะไรดีอะไรดี นี่อันนี้ก็สวย โอเคเจอแล้วนี่แหละ <coughs> พงหญ้า ดอกหญ้านะครับเพื่อนๆ <coughs> ก็ส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ถ้าคิดว่ายังไหวจงอย่าหยุด ถ้าคิดว่าถึงที่สุดจงอย่าฝืน จักแมนบอแมนแมนบอครับ <laughs>